คือบางครั้งบางทีคนบางคนตายไปโดยการที่ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าตัวเราคืออะไร ใช้ชีวิตเรียนรู้ชาวบ้านหมดเลย แล้วก็พยายามเป็นคนทุกคนที่เขาว่าดีกัน แต่สุดท้ายไม่รู้เลยว่าเราควรที่จะเป็นใคร เราต้องรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความสามารถอะไรนะเฮ้ยเรามีความรู้ในเรื่องไหนนะเรามีสิ่งดีๆอะไรในตัวของเรานะ เนี่ยมันจำเป็นมากเลยเพราะถ้าเรารู้ว่าเราเก่งในเรื่องไหนเราก็จะเอาพัฒนาเรื่องนั้นออกไปได้ใช่ไหมสมมติวันนี้ให้ครูไปทำงานแบบ ไปพิมพ์ดีดอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ความสามารถของครูเลยครูก็จะกลายเป็นคนที่แบบ ลดคุณค่าของตัวเองเพียงเพราะว่าครูไปพยายามเก่งพิมพ์ดีดเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้ครูรู้แล้วว่าเฮ้ยครูมีความสามารถด้านการสื่อสารนะครูมีความสามารถด้านการสอนนะครูเอาสิ่งเนี้ยมาทำ ครูก็มีความสุขในการทำงานของครูแล้วก็คนอื่นก็ได้ประโยชน์จากศักยภาพของครูด้วยสิ่งที่ช่วยให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นคือทุกกิจกรรม ที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองและพาตัวเองออกจาก comfort zone หนึ่งวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ การแสดง ครูรู้จักตัวเองจากคลาสการแสดงครูเพิ่งรู้ว่าอ๋อฉันเป็นคนไม่กล้า แสดงความอ่อนแอก็จากในคลาสการแสดงครูไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ครูให้ค่าในชีวิตจนวันที่อาจารย์ acting ถามครูว่า ถ้าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเธอจะรู้สึกโกรธกลัวแค้นเสียใจดีใจปิติ ครูถูกตั้งคำถามด้วยคำถามเหล่านี้ มันเลยโดนกลับเข้ามาถามตัวเองว่าเออนั่นน่ะสิเราต้องการอะไรกันแน่อะไรทำให้เรารู้สึกแบบนั้นวิชาการแสดงมันเป็นศาสตร์มนุษย์อะค่ะมันเป็น shortcut ที่เร็วมากที่จะทำให้มนุษย์รู้จักตัวเองฉะนั้นมันจำเป็นมากที่เราจะต้องเป็นตัวเองแล้วนำตัวเองอะสื่อสารออกไปให้โลกได้รู้